สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาลงแรงค์กันนะครับ ก็นี่ผมเล่น matchday นะครับ ก็เลยจัด full ทีมชาติอังกฤษมาลงแรงค์กันเลยนะ ก็นี่เลยนะ เป็นถ้า ถ้าเทียบเป็นเอนักเตะแต่ละคนก็ถือว่า แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าเป็น feature เป็นนักเตะที่ไม่ใช่ base player ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งเขากันว่าเขาจัดมายังไง ก็ full อังกฤษเหมือนกันนะครับ ก็กองหลังดู ถ้าถามส่วนตัวคิดว่าน่าจะบางอยู่นะ ก็ลองดูกันครับ คลิปนี้ก็ ลงแรงค์ matchday กันนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดหัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ส่วนใน YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กันให้ด้วยนะครับ ผมก็มาลองดูกันว่าจะถึง หนึ่งพันหกร้อย subscribe ภายในวันนี้หรือเปล่าก็ รบกวนเพื่อนๆทุกคนถล่ม sub กันให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะลงคลิปเต็มใน YouTube นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ลงใน TikTok นะ ก็ไปตามกันใน YouTube ได้เลย มาครับก็มาลองดูกัน เจอแรงค์พันกว่าเองนะเมื่อกี้ถ้าต้นคลิปถ้าใครได้ดูนะครับ มาครับ เช็ดหน้าจอก่อนกลัวมือมันแล้ว ควบคุมทิศทางแปลกๆนะครับ มาครับเริ่มเกม เจอลาดให้แรดฟอร์ดครับตัวนี้ ก็ไปเรื่อยๆถ้า ชนะได้ก็แรงค์จะอยู่ที่ไม่ใช่แรงค์สิแต้มมันจะขึ้นมาประมาณ สามพัน เลยนะครับ ก็ ถ้าถามผมนะสองตาชนะก็จบเลยนะ matchday อังกฤษก็แป๊บเดียวนะ ถ้าใครมี feature อะไร หนาๆ หรือว่าไอคอนประประเทศอังกฤษอะพวกทีมชาติอังกฤษอะไรก็จับมาใส่ทีมได้นะ อ้าวไปพลาดมีกระตุกด้วย เอาละ เขากระตุกหรือผมกระตุกเนี่ย เจอแบบนี้ต้องมาลุ้นตลอดเลยนะว่า จะเป็นใครกันนั่นไง มาแล้วไม่นะ แฮร์รี่เคนหยุดก่อน โอเคบล็อกได้ครับสวย เมาส์ไปที่เบคแฮมครับตอนนี้ ก็มาต่อกันครับเรื่อง feature นะ ก็ใครที่มี feature ก็จับใส่ๆมาได้เลยนะ สองตาจบเกมผมว่ามันสุดยอดมากๆเลยนะ จะได้ไม่ต้องมาแบบ มีกระตุกด้วยนะ จะได้ไม่ต้องเล่นกันเยอะเนาะ แต่ถ้าเสมอเสมอสามตานะครับ ถ้า ถ้าใช้เป็น feature ทั้งหมดเลยนะ นี่ก็มีกระตุกบ้างนะ ไม่รู้ว่า อะไรยังไงกัน มาล็อบสัน โอ้ยชนล็อบสัน ก็จะสามนาทีแล้วเดี๋ยวคลิปเต็มผมลงใน YouTube นะครับ ก็ มีกระตุกบ้างอะไรบ้าง อาจจะ เผลอๆแมตช์นี้นานหน่อยนะ มีฝั่งเขากระตุกบ่อยมากเลยนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กันใน YouTube ให้ด้วยนะครับ ใครที่จะตามไปดูต่อก็ ถล่ม sub กันให้ด้วยนะครับ มา ก็ แรดฟอร์ดทะลุไหม ขึ้นบนไปก่อน ฝากสเตอร์ลิง แรดฟอร์ด อ่า โอเค สองศูนย์แล้วครับตอนนี้ มีกระตุกด้วยนะ ผม คือกลัวไอ้พวกแบบโมฆะนะ แบบ หยุดบ้างเล่นบ้างอะไรแบบนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ก็ นั่นแหละครับ ก็ทำเต็มที่นะ เจอพวกแบบปิดเปิดเน็ตก็นั่นแหละเหนื่อยใจหน่อยเนาะ เบคแฮม ติดบิ๊กโซ อ๋อเนี่ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว คือ คือกลัวหรือยังไง คือผมกลัวโมฆะมากกว่านะ มันเล่นมาแบบ เล่น กลัวจะเล่นแล้วเสียเปล่าอะเนาะ มัน ก็ใครที่รู้ระบบโมฆะก็ช่วยบอกมาหน่อยนะ นี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ปิดเปิดเน็ตอาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่ ระบบการโมฆะนี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ ไม่ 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 ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ แต่ มันวิธีมันคือยังไงมากกว่า แบบ ต้องปิดเปิดเน็ตแล้วให้เกมไหลลื่นบ้าง หรือว่าปิดไปเลยแล้วก็ค่อยกลับมายังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับ เพราะระบบนี้ผมก็ยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะ แบบงงกับระบบการโมฆะเกมนี้มากเลย คนที่หลุดคือแพ้ คนที่หลุดคือชนะมันแปลกๆเนาะ เกม ระบบน่าจะพัฒนาในส่วนนี้นะครับ น่า เนี่ยเอาอีกแล้ว ไม่รู้ว่าผมได้บอลแล้วเขา เดี๋ยวผมจะลองให้เขาครองบอลมั่งดีกว่าว่าเขาจะกระตุกหรือเปล่านะ เนี่ยหยุดนิ่งเลย ส่ง ล้ำหน้าหรือเปล่ากรีนวูด เนี่ยผมจะลองให้เขาได้บอลนี่ว่า โหก็ไหลลื่นนะ อ่า อ้าวแต่ เนี่ยเน็ตผมก็สามขีดนะเพื่อนๆก็ลองดูเนี่ย แปลกๆนะ โมคามานี่ร้องไห้เลยนะ เบคแฮม โอเค วันบิท คืนเบคแฮมครับตอนนี้ เทรนต์คืนวันบิทอีกที วันบิทมาที่ซานโช ซานโชจะปั่นไหม ไม่ปั่น วันบิทให้แลมพาร์ด ลอง นะ อืม แล้ว โอเคได้อยู่มั้ง ติดกันเองหรือว่า โอ้เขาได้ด้วย ยิงตุนให้ได้เยอะที่สุดก่อนละกัน มาสเตอร์ลิง เรียบร้อยแบบนี้ไม่มีอะไรครับน่าจะ ผ่านฉลุยครับนัดนี้ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ เจออินเทอร์เน็ตไม่ดีด้วยนะฝั่งเขา เดี๋ยวหลุดบ้างเดี๋ยว เอาว่าแฮร์รี่เคนเบียด รับติดมือเลย อะไรกันครับเนี่ย เกิดอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหกำลังจะชิง ที่น่าจะปล่อยให้อีกจังหวะหนึ่งนะไม่งั้นได้อีกลูกหนึ่ง จะว่าไปพูดถึงแพ็คนี่หน่อยละกันเนาะแพ็คไอ แพ็คซีรีอาที่มาให้เปิดนะครับก็พี่โดร้อยหนึ่งด้วยนะ ส่วนตัวอาจจะไม่ได้เปิดนะครับก็ รู้สึกว่า พอดูค่าพลังพี่โดเทียบกับไอคอนยูเว่ที่ให้มาให้เราได้ฟรีนะ รู้สึกว่ามัน ยังไงไอคอนส่วนตัวก็คิดว่าดีกว่าอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าถามเรื่องแบบ ความ เออมันเรียกว่าอะไรดี limited อะเนาะแบบ feature ใครที่มาแบบ มาเล่นเกมนี้ทีหลังก็ลองดูกันได้นะก็แนะนำอยู่เหมือนกันนะสำหรับพี่โดร้อยหนึ่ง แล้วก็คนอื่นๆก็โหดนะคูลิบารี่ก็เอาเรื่องเลย มีใครอีกบ้างนะแพ็กซีรีอาก็เพื่อนๆลองคอมเมนต์กันมาได้นะแพ็กซีรีอานัดนี้ไม่ใช่นัดนี้แพ็กนี้น่าใครน่าสนใจบ้างก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะ โอ้น่าจะให้ตัวกลาง โกเมสครับตอนนี้ ออกมาที่วันบิส ซานโช คืน โอ้แฮร์รี่เคนทำช่องสวยครับ โอเค เมาส์ เอาอีกละ มาเป็นละลอกละลอกเลยนะ เฮ้ย โอเว่นดี ไม่ดีดิ ดีรับติดมือเลยครับตรงนี้ทำดีครับ นะฝืนเล่นจนจบไปก่อนนะ สามพัน แต้มก็คุ้มอยู่แล้ว เดี๋ยวภาคหน้าผมจะมีแบบ มีอีเวนต์ไม่ใช่เชิงอีเวนต์อี quest กับตัวเองละกัน ต้องบอกอย่างนี้แบบ กาจะไม่เติมนะ พยายามเก็บเหรียญให้ได้มากที่สุดและเป็นสายฟรีนะ สำหรับ PES ภาคหน้านะ หรือว่า eFootball นะก็ มาลองดูนะว่าจะทำได้หรือเปล่า อาจจะมีเติมบ้าง ถ้ามีพวกอีเวนต์แบบทองคูณสองอะไรพวกนี้ก็อาจจะขอเติมหน่อยนะ แต่ อ่าโอเค ลูกนี้เข้าไปละ แต่ถ้าพวกแบบเติมเพื่อมาเปิดแพ็คเองก็อาจจะขอ ขอเบาๆลงหน่อยนะ ไม่ใช่อะไรหรอกช็อตละช่วงนี้ เปิดแพ็คเกลือๆในภาคหน้าก็อาจจะมีให้ได้รับชมน้อยหน่อยก็ โอ้โห ทะลุเฉยลูกนี้ เบคแฮม ชิวๆแบบนี้ มา กดเก็บ clean sheet เลย แต่ระบบเกมภาคหน้าถ้าที่ผมไปดูมามันมี season pass นะ เหมือนพวก อาร์ โอ วี อะไรพวกนี้นะ แบบ ทำ quest แล้ว ได้เงินอะไรพวกนี้ก็ รู้สึกว่าส่วนตัวชอบนะ แบบ มี quest อะไรให้แบบไม่ ไม่ต้องคอยแบบเติม เอ อาร์ อะไรก็เติมเนาะ มันก็ รู้สึกแบบคนที่สายฟรีก็เริ่มมีกำลังใจขึ้นเนาะ อย่างว่านะ แต่ตอนนี้ผมหมดกำลังใจแล้วหลุดเดทมี ชะงักบ้างอะไรบ้าง นี่มาลงแรงหรือมาทำอะไรเนี่ย กรีนวูดยิงแบบ ยิงแบบนัดแมนยูเจอลีดเลยนะโหกรีนวูดเท้าซ้ายโคตรคมเลย คลิปหน้าผมมาจัดทีมผสมแมนยูลิเวอร์พูลดีกว่า แมนยูก็ฟอร์มดีลิเวอร์ก็ฟอร์มดีแล้วนัดที่ผ่านมา อาริซอนก็เหนียวเกินนัดที่แล้วเซฟสามรอบติดเลย เดี๋ยวเปิดยาวดิ โอ้โหหลุด สเตอร์ลิง โกเมส สเตลมา อืมหกหนึ่งไป หกหนึ่ง ไม่มีปัญหาแล้วมั้งขออย่าเพิ่งออกเกมตอนนี้เลย อย่าเถอะ จะจบเกมอยู่แล้วแปดสิบเก้าแล้วสหาย โอเค ไปเลย ถือว่ามาพูดคุยกับเพื่อนๆแล้วกันนัดนี้ก็ เอ้ยอย่าพึ่งดีโอ้โหกำลังจะแบบ ทำชิงสเตอร์ลิงส่ง อ้าวโอเคเจ็ดหนึ่ง นี่มันเยอรมันบราซิลหรือเปล่าครับเนี่ย อ่าโอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยก็เจ็ดประตูต่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันใคร Man of the Match โหยิงเจ็ดเข้าเจ็ดเลยนะ stat นี่ ตรงเป็นตุง แรดฟอร์ดได้เก้าโห เดี๋ยวมาดูกัน rank ขึ้นเท่าไหร่นะครับ ขึ้นมาสองเองนะ ก็ชนะ rank พันกว่าก็เท่านี้ แต่แต้ม eFootball Point ไม่ใช่ eFootball Point แต้มทัวร์นี่ ขึ้นมา สามพัน เลยนะครับ ก็ถ้า แนะนำเลยนะ ใครที่มีฟีเจอร์อะไรทั้งทีมก็พยายามยัดให้ได้ลงมากที่สุดนะครับ จะได้ เล่น matchday ไม่ต้องมากนะ ก็ กันพวก rank ตกด้วยกันเผื่อใครที่ไม่อยากเล่นเยอะด้วยก็ save เวลาได้มากเลยนะ อันนี้ถ้าผมชนะอีกนัดนึงก็ได้ร้อยทองเลยนะครับ ก็ไป จัดทีมกันได้นะ พยายามให้สัญชาติเดียวกันทั้งหมด ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ส่วนใน YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กันให้ด้วยนะครับ ก็ มาช่วยกันถล่ม sub กันให้ถึง หนึ่งพันหกร้อย sub ภายในวันนี้กันก็ลองดูกันจะถึงหรือเปล่า คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมไปละครับ สวัสดีครับ